สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพี่พี FC ทุกท่านจ้า
ครับ
มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวเล็กไก่นี้คือเก่าจ้ะ
นี่ครับ
มื้อนี้พาพี่น้องมาหาของสูงเด้อจ้ะ
ไข่มดแดงนะ
แม่นมื้อนี้ลองมาแหย่ไข่มดแดงจ้ะพี่น้องกะหาเลาะมาเรื่อยๆจ้ะมาพ้อแล้วสิลองเบิ่งว่าเพิ่นสิมีไข่บ่เนาะจ้ะ
หลัง
แม่นหลังจากหมู่บ้านไปปลูกพ้อปลาน้อยเนาะพ้อปลาหลายเติบจ้ะลองมาลุ้นเบิ่งว่าสิมีไข่บ่ลองเบิ่งจ้ะพี่น้องห้างก็หลายหลาย ทางพี่ฝนตกน้ำหลายจ้ะพี่น้อง ปูนห้างใหญ่ๆเพิ่นอยู่เทิงปลายใหญ่ๆ มีแต่ห้างเพิ่นเลยเต็มเลย พู้นน่ะ ลองเบิ่งก่อนลองแหย่เบิ่งต่ำๆเบิ่งสิมีไข่บ่ เดี๋ยวให้อ้ายเพิ่นลองแหย่เบิ่งก่อนจ้า เดี๋ยว ไข่ใหญ่อยู่จ้ะพี่น้องอ้ายเพิ่นลองอันนี้แหย่เบิ่งแต่ไม้บ่ค่อยถึงก็เลยหาไม้ต่อเอาจ้ะ เอาไม้ยาวมาแห้งก็บ่ได้เพราะว่าเฮามารถใหญ่เนาะจ้ะ แก่มายากเดี๋ยวมาหาเอาไม้แถวนี้ต่อเอาจ้า มาต่อไม้ได้เรียบร้อยแล้วจ้า โอ๊ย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 ลมก็แห้งแห้งตอนเช้าก็หนาวหนาวเด้จ้ะพี่น้อง ไห้อุ้ยไข่เหี่ยลงหมด ห้างเพิ่นน้อย ไข่บ่หลาย พูนห้างใหญ่เทิงๆพุ่นติดเป็นคุเลย เอ้ยไข่ใหญ่แฮง พูนน่ะ ไข่ใหญ่ๆ มีบ่ห้างน่ะ โอ้ย นั่นอีกอ้ายนั่นๆๆๆเทิงเหนือกันไปหน่อยนึงน่ะ บ่ทางล่างก่อนเออนั่นๆๆๆซ้ายมือ เออนั่นแหละ ห้างเพิ่นใหม่แล้ว นั่นแหละ แม่นบ่ มีบ่ ระวังเด้อโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ห้างอันนั้นแล้วบ่ โอ๊ยห้างห่าง <laughs> หล่ออายแย่ หล่ออายแย่แล้วบัดนี้ อุ้ยลมมาทางนี้ได้บัดนี้ เอาต้องออกไกลๆเด้อพี่น้อง เราต้องออกไกลๆ ฮ้ายห้างบ่มีโต บ่มีโต อุ้ยลมแหม ลมอุ้ย ลมแรงคักพี่น้อง อุ้ยลมแหม ลมแรงคัก ได้บ่ คุใส่อ้ายบ่ ลมแฮงลมแฮง เออลมแฮง ไสเป็นแม่เป้งอ้ายว่าสาวเล็กเฮ็ดวิธีการแบบสมัยโบราณเด้อจ้ะเอาน้ำใส่ อุ้ยแม่เป้งอีหลี โอ้ คนคนคน คนคน แม่เป้งแม่เป้งโอ้เป็นแม่เป้งพี่น้อง ทางนี้ฝนตกแฮงจนว่า เพิ่นเป็นแม่เป้งแล้ว โอ้ มาแล้วมาแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยยืนอยู่ไกลปานใดก็คุมแต่คบกัน ของเอายากแฮ่งแต่ลมมื้อนี้ ซูมเข้าไป ซูมเบิ่งพี่น้องมีบ่ บ่ได้เอาแป้งใส่ในอันนี้ก่อนให้เพิ่นมื่นเนาะพี่น้องเนาะ ได้บ่ ลมก็โอ้ยลม พู้นน่ะไข่ลอยในน้ำเต็มเลยบัด อีกรังหนึ่งอยู่ใกล้กันเป็นรังอันนั้นบ่อ้าย อะ เทก่อน อุ้ยอ่อนซ้อนไข่ ซื้อมาใหม่เพิ่นก็เลยติดเนาะอ้ายเนาะ
แม่น
ต้องใส่แป้งจักหน่อยทา
เพิ่นเอา บ่ผ่านการใช้งานเลย
บ่ผ่านการใช้งาน เอ้า เอ้ย
อือ
มันครบเจ็ด
กำลังเห็นไข่ใหญ่นำเพิ่น
เนาะ งวดที่แล้วก็ไข่น้อย เออเออ เว้ยจะแม่น <laughs> เดี๋ยวกินยาก <laughs> แต่ก็คือจั่งแซ่บคักแซ่บแหน่แท้เนาะ อุ้ย ห่างแล้วพู้นรังใหญ่ใหญ่พู้นน่ะพี่น้องใหญ่แฮง เอาเลยจ้ะเอาเลย ได้บ่ลมกำลังเซา เอ้ยอ้ายระวังเด้อโอ้ เออเออ เออ อุ้ย ปลิวมาทางพี่บัดนี้ เออไกลๆๆๆๆ เอาเอาเอา โอ๊ย เคาะเคาะบ่มีนะ รังใหญ่ซื่อบ่พู้น รังทอคุพู้นอยู่เทิงปลาย
เป็นแม่เป้งดอก
เป็นแม่เป้งอุ้ย เอาเทก่อนเดี๋ยวสิไล่อันนี้เพิ่นออก อุ้ยไข่ก็มีว่าอ้ายป๊าดทั้งไข่ทั้งแม่เป้งเขียวบัดนี้ โอ้ย พู้นแม่เป้งเขียวมึไล่แม่ก่อน
ไล่เพิ่นออก
มาสูตร มาเล่นแป้งแล้วจ้ะพี่น้องลงทุนขี่รถไปซื้อแป้งเด้อจ้ะ
อ้าวคือว่าเพิ่นบ่ขึ้น
บ่ไหว
สงกรานต์เลยนะ
ตัวนี้แป้งอันนี้ตัวนี้แป้งแค่เด็กน้อยเอามาทาหน้ากับทาคออ้ายเด้อจ้ะ เพราะว่ามดขึ้นบัดนี้ก็สิบ่ใส่เสื้อแขนยาวเด้อจ้ะ
แปลงร่างเป็น
เข้าไปในเสื้อแขนยาวคักโพด นี่ทาไว้ <laughs> หมดครบพี่น้องบ่ไหว โอ้ย ไอ้นี่ก็บ่ค่อยชินกับแหย่ไข่มดแดงเนาะปีใดปีนั้นสาวเล็กบ่ค่อยถนัด ทางนี้แต่ว่าก็บ่มีหยังหาเราก็ต้องหา
เพื่อเมียเด้นี่
เพื่อ PFC ไปลุยต่อจ้า โอ้ยอยู่สูงแฮงพี่น้อง อยู่เกือบปลายต้น บักหว้าเลย ห้างบักใหญ่พู้นนะไข่ โอ้ยเอาให้ได้เด้ออ้าย โอ้ย เหี่ยบ่ล่ะ เข้าบ่ล่ะอ้าย แม่เป้งบ่
แม่ปี
แม่เป้งอีกบ่ น่ะแม่นอีหลี นี่อุ้ย เป็นแม่เป้ง บ่มีไข่ มีแต่แม่เป้งจ้ะ ห้างต้นนี้หลายหลาย ไข่ซุห้างแต่ว่า เป็นแม่เป้งส่วนหลาย บ่ทันได้แตกคักปานใดอยู่นี่
บ่เห็น
แม่นบ่ น่ะบ่ทันได้ห้างเพิ่นบ่ทันได้แตกคักอยู่อ้าย แม่นบ่ โอ๊ยๆๆๆไม้หัก อ่ะพอละ ไม้ อึบ
เทื่อละหน่อยอ่ะ
ได้ทีละหน่อยอุ้ยมีแต่แม่เป้ง มีแต่แม่เป้งเลย โอ๊ยโอ๊ย
ขนาดบ่แย่เด้น่ะ
บ่ได้แหย่กับหมู่ก็ยังมากัดกัน
เอาน้ำมาใส่อีก
ให้แม่แดงเพิ่นแล่นออกก่อน พู้นอ้ายเฮา ปีนขึ้นไปเทิงๆแล้ว บอกว่าเอายากก็บ่ต้องเอา มันเสียดายรังใหญ่โอ้ ขนาดสาวเล็กบ่ได้ขึ้นไปนำก็ยังกัด ว่าเอายากบ่ต้องเอา กินยากหลาย <laughs> ถ้าบ่ไหวก็ลงมาเด้อบ่ต้องเอาดอก
โอ้ยลมบ่พัดไข่อยู่ดิ
แม่นมื้อนี้ผัดมีลมเนาะ ลมพัดแรงพี่น้อง ลมพัดมาทางพี้บัดนี้ อึ๊บ ลงมาบาดนี้ แตกหมดล่ะ เอาทางใดอีก กองได้บ่ มาลงมาลงมาเร็วๆ ไหนมีบ่อ้าย โอ้ มีอยู่ตัวล่ะ ไข่หยัง มีไข่ตัวนี้เป็นไข่
ไข่
โอ้ ไข่ใหญ่อยู่อ้าย ไข่ใหญ่ไข่น้อย
เห็นเลยนะ
โอ้ จ้ะเทเลย เพิ่นอยู่หม่องมุม โอ้ ต้นผักกะเดา
อันนี้ออก
มัน <laughs> ต้นบักหว้าบ่มีไข่พอตอนมีแต่แม่เป้ง โอ้ยลม ต้นโซนทางนี้คือจั่งมีแต่ไข่ข้าวสาร แม่นบ่อุ้ย โอ้ยเหี่ยเหี่ยเหี่ย ป๊าดไข่แหม ไข่ข้าวสาร อุ้ย พุ่นน่ะขาวจูนพูน ฮะ
ใส่ต้มปลากินข้าวเหนียว
แม่น อุ้ย ไข่ใหญ่หรือไข่น้อย ไข่ข้าวสารบ่
ไข่ข้าวสาร ว่าท่านพอไข่ข้าวเปลือกเลย
แต่ปอกไข่ข้าวเปลือกอ้าย <laughs> ต้นวันหนึ่งจัง
แม่นไข่ข้าวเปลือก
ไข่ข้าวเปลือกอุ้ยแต่ว่าไข่ข้าวสารก็หลายนี่เนาะ
ข้าวสารไข่อยู่อย่างแต่ข้าวปลายที่น้อย
<laughs> ข้าวปลายบ่
ไข่ข้าวปลาย
ไข่ข้าวปลายอ้ายว่าอุ้ยแต่ว่าแม่แดงเพิ่นหน่อยเด้ มีแต่ไข่ข้าวปลายอ้ายว่า <laughs> ได้เพิ่นไตออกก่อนจ้า ใส่ได้เอาได้บ่ อุ้ยเหียลงล่าง ไข่หยัง ไข่เข้าปลายอีกบ่น่ะ
ไข่เข้าไป โอ้ย
<laughs> ไข่เข้าปลาย
ลมเพิ่นพัด
แม่นลมพัดเอายากแฮง
เอ้าบ่เป็นหยังที่ปลา
เอ้ยไข่เข้าปลาย
ไข่เข้าไป
พุ่นน่ะ
พุ่นปลาเพิ่นสนุกเลย มันเป็นไข่เข้าไป
โอ้ย อยู่ใกล้ๆน้ำก็คือจั่งบ่เป็นไข่ข้าวเปลือกเนาะ โอ้ย
จะไข่เข้าไป
แต่ไข่เข้าปลายเลยเดี๋ยวเบิ่งอีกก่อน
นี่บ่
นี่ตัวนี้ไข่ใหญ่แน่ นี่ นี่
เป็นข้าวเปลือกแล้ว
นี่ นี่ไข่ใหญ่
แต่ว่ามันบ่หมูเนาะ
แม่น โอ้ นั่นดิห้างนี่เด้อ้าย
เป็นจังซี่
อ้ายนี่ห้างนี่
ของ
เป็นไข่หยังตัวนี้
นี้ไป ไข่ข้าวเปลือก
ไข่ข้าวเปลือก นั่นนั่นไข่ข้าวใหญ่ไข่ข้าวใหญ่โอ้ยเหี้ยเบิด
อันนี้ก็เป็นอย่างนี้
โอ้ยแนว แย่คือจังเอียง โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหี้ย
คือเป็น
โอ้ย เออนะ อันนั้นเข้าละ โอ้ย เอาเอา โอ้ยเหี้ย โอ้ย อุ้ยไข่หลายอยู่เด้อ้าย เอา <laughs> เอาพอ เพิ่นพันกัน นี่พี่น้องตัวนี้ไข่ใหญ่อุ้ย โอ้ เดี๋ยวมาพอดี โอ้โอ้เฮียเฮียได้อ้ายเฮียได้ ติดห้างลาง อุ้ย อุ้ย น่าสิตัดลงมาเกะอันนี้เลยเนาะอ้ายเนาะ
นี่ บ่ฮู้ว่าสิเจาะเบิ่งซื่อๆ
ว่าสิเจาะเบิ่งซื่อๆผัดไข่ใหญ่ซ้ำ เอ้ย หมดยัง อุ้ยแม่ไข่แม่
เบิดยัง
หมดยังไป อุ้ยลมลมลม <laughs> โอ้ยลม โอ้ยลมพัดลมพัด
ออกไปสิ
ห้างติดกันมีบ่นี่ ห้างนี่ เจาะมือ ใส่ล่ะ เจาะบ่แตก มีบ่น่ะ ไอ้ โอ้ยห่างห่างบ่มีซ้ำ
นี่
ในห้างหนึ่งโอ้ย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  <laughs> เทดีๆเด้เดี๋ยวเหี่ย จะได้ไข่ อุ้ยไข่ติดไปเต็มอยู่ อันนี้ไข่ใหญ่อยู่ ใส่มาเบิ่งตัวนี้พี่น้อง ต้นที่มาจอบเบิ่งงวดที่แล้วที่มาเอา ดอกอัน ดอกอีหยังล่ะดอกผักกาม <laughs> อุ้ย ไข่หยังน่ะ ไข่ข้าวสารบ่
ให้ข่าวสาร
ไข่ข้าวปลาย
<laughs> นายลงหน่อยลงจะติดเป็นใครห้ำ
<laughs> ไข่ห้ำ
<laughs> โอ้ย
เปิ้นเอาห้างใหญ่ๆเบิ่ง
ใช้ห้างยังไง
นั่นแหละ
นี่
จ้ะเห็นบ่
เอ้าเขาแท่งกับว่าไง
บ่ฮู้คือกัน
ผมอีกแม่ ว่างเปล่า
โอ้ที่อ้ายแทงเบิ่งตอนนั้นเทิงปลายเด้
เดี๋ยวห้างคนทุกข์
ห้างนี้สุกแล้ว มีบ่ ไส
ที่เจ้าข่าวสาร
อู้ ข้าวสารอีกคือเก่า แม่นบ่ เพิ่นก็เป็นบางต้นเนาะอ้ายเนาะไข่ใหญ่
แม่นครับผม
ต้นใดไข่ใหญ่ก็ใหญ่หมดซุห้างห้างน้อยๆก็ใหญ่ อู้ย
เอาเมียเพิ่นบ่
เอาเบิ่ง
เครื่องไฟแยงบ่
กับเครื่องเพลงแยงแล้ว
เอาต่อย ไปห้องมา
พูนถึงปลายเพิ่นได้บ่ นี่แหมปลายนี่นั่นๆๆๆ แม่นจ้ะ ห่างๆอีก หือ แม่นห่างบ่ อืม
ใครหน่อย
เบิ่งแหน่พี่น้อง เทิงไข่เทิงแม่แดงเดี๋ยวเอาแม่แดงเพิ่นออกมาจักหน่อยก่อน ให้เพิ่นออกมาจักหน่อยก่อน
ปอยู่แขนข่อยอยู่แขนข่อย
<laughs> ลุ่ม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  ทั้งแสบทั้งคันทั้งแสบ พี่น้องเบิ่งห้างนี่ห้างสุดท้าย สาวเล็กสิพาเมื่อล่ะ เออนั่นเออนั่น อ้ายเพิ่นบ่ไหวแล้วเพิ่นว่าสมหมดแล้วตุนโต <laughs> ก็ถือว่าได้หลายจ้ะมื้อนี้ได้หลายแฮง ได้ทั้งแม่เป้งทั้งไข่ใหญ่แล้วก็ไข่น้อยเนาะจ้ะไข่ข้าวสาร มา เบิ่งไข่หยัง ไข่ข้าวสาร ไข่ข้าวปลาย อ่ะเดี๋ยวให้แม่เพิ่นออกก่อน เดี๋ยวเราจะใส่คุเนาะ นี่ได้ให้แม่เพิ่นไต่ออกก่อนจ้ะไม้ก็หักเลยบ่ได้เอาไม้ไปนำเด้อจ้ะมาหาเอาแถวข้างหัว <laughs> นี่เดี๋ยวให้แม่เพิ่นออกก่อนก็สิเอาไข่เพิ่นใส่คุเนาะแล้วสาวเล็กก็สิไปเลือกเพิ่นเฮือนอีกเลือกเอาไข่เอาแม่เป้งเพิ่นออก แม่แดงก็สิเอาไปปล่อย อุ้ยไข่ ฮะแม่แดงเพิ่น นี่ มื้อนี้หมานไข่หมานแม่เป้งแล้วก็ไข่ใหญ่เด้อจ้ะพี่น้องเอ้า เดี๋ยวสาวเล็กขออนุญาตไล่ออกก่อนในหลายแฮงพี่น้อง นะแม่เป้งเฮาก็ได้เนาะจ้ะแล้วสาวเล็กต้องไปเลือกอีกจ้า ไป ไอ้นี่เพิ่นบ่ไหวแล้วเพิ่นนะ หมดครบ สมหมดแล้วเพิ่นนะพ่อแล้วละได้หลายแล้วเพิ่นนะ เด็ก เกินเป้าหมายละอ้าวจ้าสำหรับคลิปนี้สาวเล็กแค่นี้ก็สิขอตัวกลับบ้านก่อนเด้อจ้าขอบพระคุณ ทุกๆท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวเล็กเนาะจ้ะขอบพระคุณทุกๆท่าน ทุกๆท่านจ้าสำหรับคลิปนี้สาวเล็กแค่นี้ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ อ้าย
สวัสดีครับผม
ไปพี่น้องมาหาอยู่แถวข้างห้วยข้างห้องจ้ะ รถบ่ได้หอดับเครื่องไปกลับบ้านกันจ้า